เขาจะเข้าปล่อง
เข้ามุมนั้นละพ่อใหญ่เอ้ย
หันข้าง
หันหน้ามาชมหน่อย เราไปไกลพระคุณเอ้ย ขอผ่านก่อน
อย่าไปใกล้หลายนะ วิ่งไม่ทันนะ
ครอบครัวนี้เขาสนิทกับช้าง
ขึ้นไปได้นะ
มะ สวัสดีค่ะ โทรบอกเหมือนกันไม่ติดสวัสดีลูก พี่เขาไม่กล้าไป ดีแล้วล่ะ ขอโดยสารมั้ง
แต่ตัวมันสูง
เราอยู่สูงหรือเปล่าพี่ เราอยู่รถสูงอะ
ไปพระคุณเอ้ย ขอผ่านก่อน